เดินช้า มัวแต่ถ่าย นี่แหละทำไมพี่ถึงไม่ชอบถ่ายคลิป เพราะว่ามันเสียเวลา
อุ้ยสวย ชุดสวยจังเลย
1 ยูโร 1 ยูโร
Tampoco quiero que haga nada, pero no, ahora sí, por hoy, hoy, hoy. No, no.
1 por 5, 2 por 9, madera de bambú, pintado a mano. Lo mejor que hay. Tengo 3 euros de plástico.
เป็นไง
เลิศมาก
Gracias, muchas gracias. Adiós.
Venga, cariño. Adiós. ¿Cómo estáis?
ร้านนี้ต้องแตงโม ร้านนี้ขายพวกสมุนไพร เดี๋ยวจะมาซื้อผักชีนะ เพราะแม่ชอบกินผักชีใช่ไหม
อืมฮึ
สวยไหม
สวยสวยสวย
ไปซื้อผัดไทย ไปซื้อประตูน้ำบ้านเราถูกกว่า
อือหือ นั่งเครื่องบินไปหลายหมื่น
นี่เราจะมาร้านนี้ค่ะทุกคน เราจะพาแม่หมอกรีนมาช้อปปิ้งของดีราคาถูก ซึ่งเป็นร้านยอดนิยมของพี่ เป็นร้านที่เราได้ช่วยการกุศลด้วย แล้วเราก็ได้ของดีราคาถูกด้วย
รักโลก ไม่ทำลายโลกด้วยนะ ไม่เพิ่มขยะให้กับโลกของเรา
อันนี้ชื่อว่า Max Cancer Support Group เป็นร้าน charity ที่ใช้ที่เขาการกุศลหาเงินช่วยมูลนิธิมะเร็ง
โอเค ช่วยเป็นมูลนิธินะ ถ้าเราซื้อชุดที่นี่เราก็จะช่วยเหลือคนที่ป่วยๆกัน ถ่ายไม่ได้นะ ข้างในของมันเยอะมาก